ถ้าเราพูดถึง level 51 หลายๆคนก็จะนึกถึงโน้ตบุ๊กที่แบบว่าเปลี่ยน CPU ได้เปลี่ยนการ์ดจอได้สเปคสุดอะไรแบบนี้ แต่เครื่องนี้ไม่ใช่แบบนั้นไม่สามารถเปลี่ยน CPU การ์ดจอได้ แต่กลายเป็นเครื่องที่สุดอย่างหนึ่งของ level 51 เหมือนกันก็คือเบาที่สุด เบามากนะครับเบาแบบเบาจริงๆนะครับ990 กรัม เรามาดูรอบๆเครื่องกันเลยดีกว่านะครับเริ่มต้นที่ฝั่งซ้ายกันก่อน ฝั่งซ้ายตรงนี้รูแรกก็เป็นรูสำหรับอะแดปเตอร์นั่นเองเขามีอะแดปเตอร์ขนาด 65 วัตต์มาให้ด้วยในกล่องของเขานะครับนี่หน้าตาแบบนี้เล็กๆนะครับขนาดประมาณบัตรเครดิตบางๆนะฮะไม่หนามากก็ถือว่าพกพาได้ง่าย ต่อไปก็เป็นพอร์ต HDMI สำหรับต่อจอแยกนั่นเองแล้วก็ USB Type A USB Type C แต่ USB Type C อันนี้นะครับไม่ได้เป็นแค่ USB เฉยๆยังเป็น DP Off Mode ได้อีกก็คือสามารถต่อจอแยกผ่าน Type C ได้นั่นเอง และยังไม่หมดแค่นั้นนะครับก็ยังเป็น USB PD ด้วยก็คือชาร์จไฟเครื่องได้นั่นเอง สรุปว่าเครื่องนี้สามารถชาร์จไฟได้ 2 วิธี วิธีแรกก็คือผ่านอะแดปเตอร์ของเขา วิธีที่ 2 ก็คือใช้อะแดปเตอร์ USB PD ในการชาร์จ ต่อมาทางด้านขวานะครับก็จะมี USB Type A 1 พอร์ต รูหูฟังไมโครโฟนที่เป็น combo ช่องอ่าน micro SD card และสุดท้ายก็คือปุ่ม power สำหรับเปิดเครื่องนั่นเอง แต่ผมไม่เข้าใจปุ่ม power เครื่องนี้อยู่อย่างหนึ่งนะครับ ปุ่ม power มันอยู่ทางด้านขวาของเครื่อง แต่ไฟแสดงสถานะเปิดเครื่องมันอยู่ทางซ้ายของเครื่อง คือแบบเรากดแล้วเราก็ต้องมาดูว่ามันติดหรือยังว่าคือแบบ ทำไมไม่ทำให้มันอยู่ฝั่งเดียวกัน เปิดเครื่องขึ้นมาเราก็จะพบกับหน้าจอขนาด 14 นิ้ว Full HD 60 Hz IPS จอนี้ก็เหมาะกับสายทำงานสีตรงอะไรแบบนี้ แล้วก็จะสังเกตเห็นว่าขอบจอนี่บางมากเลยนะครับ ไม่ต้องตกใจอันนี้ยังไม่ได้พังนะครับ โน้ตบุ๊กเครื่องนี้มันสามารถกางได้ 180 องศา คือกางแล้วนาบไปกับพื้นแบบนี้ได้เลยนะครับ ไม่ได้แบบว่าเปิดจนขอบจอมันแหกไปแล้วนะครับ มันสามารถเปิดแบบนี้ได้จริงๆนะครับ ส่วนด้านบนก็จะมีเว็บแคมและไมโครโฟนอยู่ ส่วนคุณภาพเดี๋ยวผมขอตัดขึ้นให้ดูก็แล้วกันว่าคุณภาพของเว็บแคมและไมโครโฟนเป็นอย่างไรบ้างนะฮะ อันนี้เป็นภาพและเสียงจากเว็บแคมภายในตัวเครื่อง โดยเว็บแคมของเขามีความละเอียดอยู่ที่ 720p 30 fps ส่วนไมโครโฟนจะเป็นแบบ 2 ตัวอยู่ทางด้านข้างของเว็บแคมบนขอบจอของเครื่องนั่นเอง และที่ที่ผมถ่ายอยู่นี้ก็คือเป็นที่เดียวกับที่ผมใช้ถ่ายคลิปหลักนั่นเองนะครับ ไฟสตูดิโอชุดเดียวกันเลย ต่อมาในส่วนของความแรงนะครับ เจ้าตัวเครื่องนี้ผมให้นิยามว่าลื่นก็แล้วกัน คือผมไม่ได้บอกว่ามันแรงนะ แต่มันลื่น แรงในที่นี้ก็คือหมายถึงว่าแบบ render งานทุกงานเสร็จภายใน 5 นาที มันไม่ใช่แบบนั้นนะ เพราะว่าเจ้าตัวนี้มันใช้ CPU i7 ที่เป็นรหัส U รหัสประหยัดพลังงาน แต่ความลื่นของเขาคือมันกดมันคลิกมันอะไรแล้วมันมาแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วมันมาทันที นั่นผมเลยเรียกว่าลื่นนั่นเอง ส่วนการใช้งานจริงนะครับ เครื่องนี้ผมเอาไปใช้เรียนได้ประมาณ 2 อาทิตย์นะครับทำตัวเป็นเด็กมหาลัยก็ผมก็ยังเป็นเด็กมหาลัยอยู่นะตอนนี้นะฮะ ก็ไปใช้งานพวก Word Excel PowerPoint นะ sync ไฟล์ Dropbox sync ไฟล์ Google Drive นะครับ เรียนออนไลน์ผ่านพวก Microsoft Teams Zoom Cisco WebEx อะไรแบบนี้นะครับ สามารถทำงานได้สบายๆ แล้วก็มีหนึ่งวิชาที่ผมใช้เรียนใช้ MATLAB นะครับ เครื่องนี้ก็ลื่นดีนะครับ คลิกแล้วมาเหมือนเดิมนะ แต่เวลาประมวลผลอะไรที่แบบต้องใช้ CPU 100%นานๆ ก็ต้องรอเหมือนเดิมนะ แต่แบบกดแล้วมันมาเมนูมันไว คือเราให้ความรู้สึกว่าเครื่องมันลื่นนั่นเองนะครับ อีกหนึ่งอย่างที่ผมได้ลองก็คือเอามาตัดงานตัดรายการนี่แหละ โดยใช้ DaVinci Resolve นะครับ ตัดงาน Full HD ได้สบายๆ แต่ตัดงาน 4K ก็อาจจะต้องมี proxy มีอะไรกันนิดนึง แน่นอนนะเพราะว่า DaVinci Resolve เนี่ยเขาต้องการการ์ดจอแยกนะ แต่เครื่องนี้มันไม่มี มันเป็นแค่ Intel UHD Graphics เฉยๆ ถ้าใครบอกว่าอยากจะตัดงานบนเครื่องนี้จริงๆนะครับ ก็อาจจะต้องหาโปรแกรมที่รองรับการ์ดจอไอตัว Intel UHD ตัวเทคโนโลยี Quick Sync ของทาง Intel นั่นเองก็อาจจะทำให้ตัดงานได้ดีขึ้นนะครับ ส่วนการเล่นเกมนะครับ ก็คลายเครียดได้นะครับเล่นเกมคลายเครียดได้ เกมเก่าๆ อย่างเช่น Left 4 Dead 2 แบบนี้นะครับ ก็สามารถเล่นได้สบายๆนะ frame rate ก็เนี่ยเฉลี่ยอยู่ประมาณ 60 fps นะครับ อาจจะมีขึ้นขึ้นลงๆ เล็กๆ น้อยๆ นะครับ ซึ่งถ้าบอกว่าอยากจะเล่นลื่นจริงๆ อยากให้มันลื่นจริงๆ ก็อาจจะลดความละเอียดลงไปเหลือ 720p นะครับ ก็ได้ frame rate ที่เพิ่มขึ้นมานะครับ พอลดมาแล้วก็เนี่ย100กว่า fps สบายๆ นะครับ เล่นได้ไม่ใช่ปัญหาอะไรนะครับสำหรับเกมเล็กๆ แบบนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดบอกว่าจะไปเล่นเกมที่แบบโหดๆแบบ Triple A อะไรแบบนี้มันก็ไม่ไหวนะ เพราะว่ามันไม่ใช่โน้ตบุ๊ก gaming นั่นเองนะครับ หรือเกมที่เป็นกระแสอยู่ตอนนี้นะครับ อย่างเช่น Among Us แบบนี้นะครับ ก็สามารถเล่นได้สบายๆ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ เรียกได้ว่าเอาไว้เล่นเกมน่ารักน่ารักได้นะครับ แต่ก็อย่าจริงจัง gaming ให้มากเกินไปนะครับสำหรับเครื่องนี้ ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับเขาเคลมไว้ว่าใช้งานได้ 20 ชั่วโมง แต่เท่าที่ผมใช้งานจริงนะครับ ก็อยู่ได้ประมาณ 16 ชั่วโมง อันนี้ก็คือที่ผมเอาไปเรียนเอาไปอะไรมานั่นแหละนะครับ อยู่ได้แบบเต็มวันโดยไม่ต้องพกอะแดปเตอร์สามารถทำได้จริงนะครับ แล้วเวลาในการชาร์จนะครับ จะชาร์จประมาณ 3 ชั่วโมงเต็ม 100%แต่ถ้าเกิดชาร์จขึ้นมาแบบว่า 80-90%แบบเนี้ยประมาณ 2 ชั่วโมงก็ได้แล้วนะครับ ก็คือแบบชาร์จ 2 ชั่วโมงเอาไปใช้ได้ทั้งวันแล้วอะไรแบบนี้นะฮะ ต่อไปเรามาพูดถึงลำโพงกันบ้างดีกว่า ใครที่เคยดูรีวิว level 51 เครื่องอื่นของผมก็น่าจะรู้ว่าผมบ่นอะไรนะครับ เครื่องนี้ก็เป็นเช่นนั้นเหมือนกันนะครับลำโพงนี้ก็ดีกว่าไม่มีแล้วกันนะฮะพูดอย่างนี้นะฮะเอาเป็นว่าผมจะไม่พูดอะไรมากก็แล้วกันเปิดให้ฟังกันเลยดีกว่าว่าเสียงมันเป็นอย่างไรนะครับ เมื่อเทียบกับอุปกรณ์อื่นๆ ในยุคนี้ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการแดงปลาสวรรค์ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องสายต่อจอและหัวแปลงจอต่างๆ จากที่หลายๆคนมีปัญหามาว่า เฮ้ย จอผมมีพอร์ตนี้แต่การ์ดจอผมมีแค่รูนี้ผมต้องใช้สายแปลงยังไงหัวแปลงไงผมถึงจะต่อใช้ได้อะไรแบบนี้ เราไปดูกันดีกว่าว่าต้องทำอย่างไรบ้าง ต่อมาในส่วนของคีย์บอร์ดเครื่องนี้ทำมาได้ดีเลยนะครับในส่วนของ feeling การพิมพ์นะครับพิมพ์สนุกพิมพ์มันนะครับถึงจะเป็นเครื่องบางๆแต่แบบการกดมันแบบแน่นอ่ะมันไม่ยวบมันไม่อะไรแบบนี้นะครับรู้สึกได้ถึงความแน่นนะครับแต่ที่ท่านเห็นอยู่นะครับ layout มันจะแปลกๆจากคีย์บอร์ดปกตินิดนึงเนื่องด้วยเครื่องนี้เป็นเครื่องรีวิวนะครับแต่เครื่องขายจริงจะเป็น layout เหมือนคีย์บอร์ดปกติที่ใช้ในประเทศไทยนะครับอันนี้แจ้งไว้ก่อนนะครับแต่นี่มีสิ่งหนึ่งที่ผมไม่ชอบก็คือเรื่องของการสกรีนคีย์ของเขานะครับบางคนที่แบบว่ายังต้องมองคีย์บอร์ดพิมพ์อยู่อะตำแหน่งตัวอักษรตำแหน่งอะไรพวกนี้มันจะดูแปลกๆไม่เหมือนคีย์บอร์ดปกตินิดนึงนะหมายถึงแบบบนล่างอะไรแบบนี้นะครับไม่ใช่ layout นะหมายถึงตำแหน่งการวางตัวอักษรแบบสระอยู่ข้างล่างอะไรอยู่ข้างบนตัวเลขอะไรแบบนี้นะครับแต่สำหรับคนที่พิมพ์สัมผัสได้มันไม่ใช่ปัญหานี้อยู่แล้วนะครับต่อมา ในส่วนของ Touchpad นะครับเรียกได้ว่าดีแต่ยังไม่สุดนะครับก็คือการคลิกเนี่ยผมรู้สึกว่ามันแบบ มันยังแบบแข็งๆไปนิดนึงนะครับมันไม่ได้แบบนุ่มสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็มีหลอนบ้างเป็นบางเวลานะครับคือแบบที่ผมใช้มาที่เจอคือแบบบางทีเมาส์มันดีดแบบนิดนึงนิดนึงเวลางานที่ต้องใช้ความละเอียดสูงๆเนี่ยบางทีน้องดีดแล้วแบบเราอาจจะแบบขัดใจเล็กๆน้อยๆนะครับเนื่องด้วยผมเป็นคนไม่ค่อยใช้เมาส์แยกอยู่แล้วยกเว้นเล่นเกมนะครับก็เลยแบบมีความรู้สึกกับส่วนนี้นิดนึงนะแต่ถ้าเขาบอกว่าเอาไปใช้งานทั่วไปจริงๆทำงานพิมพ์งานอะไรพวกนี้ก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรนะครับส่วนสุดท้ายนะครับด้านล่างของตัวเครื่องนะครับเรียกได้ว่าร้อนมากนะครับแต่ร้อนในที่นี้นะครับไม่ใช่ปัญหาอะไรเพราะว่าทาง Level 51 เขาได้ modify ชุดระบายความร้อนในเครื่องนี้มานะครับทำให้ตัว body ด้านล่างเนี่ยเป็นชุดระบายความร้อนด้วยพูดง่ายๆว่าเป็น heatsink ตัวหนึ่งใหญ่ๆอยู่ข้างล่างนี้ด้วยนะครับข้างล่างมันเลยร้อนนั่นเองทีนี้พอพลิกมาด้านล่างแล้วนะครับหลายๆคนก็จะรู้ว่าไม่รื้อไม่ใช่แดงปลาสวรรค์นะฮะ เรื่องมาแล้วนะครับเรามาพูดถึงฮาร์ดแวร์กันบ้างดีกว่านะครับจากที่ดูรีวิวมาทั้งหมดยังไม่พูดถึงรุ่น CPU รุ่นแรมรุ่นอะไรแบบนี้เลยนะครับเริ่มต้นที่ CPU กันก่อนเลยอยู่ตรงนี้เป็น CPU Intel Core i7 Gen 10 ในรหัส 10510U 4 Core 8 Thread boost สูงสุด 4.9 GHz และที่เห็นมันเลอะๆอยู่ตรงนี้ไม่ต้องตกใจว่ามันคืออะไรนะครับมันคือ Max Performance Tool นะครับที่ผมบอกไปว่าเขาใช้ body ด้านล่างเป็น Heat Sink นั่นเองนะครับเขาเชื่อมความร้อนมาที่แผ่น ฝาเครื่องด้านล่างนั่นเองนะครับเป็นซิลิโคนอยู่ตรงนี้ ต่อมาเป็นแรมเครื่องนี้ใส่ได้สูงสุด 40 GB โดยเป็น 8 GB ที่ฝังอยู่บนบอร์ด และอีก 1 แผง 32 GB ที่สามารถอัปเกรดได้ รวมกัน 8 บวก 32 ก็เป็น 40 นั่นเอง เป็นแรม DDR4 ความเร็ว 2,666 เมกะเฮิรตซ์ ต่อมาในส่วนของ SSD เครื่องนี้ใส่ SSD ได้ 2 ตัว ตัวหนึ่งจะเป็นแบบ PCI Express NVMe อยู่ด้านบนตรงนี้ ส่วนอีกหนึ่งตัวตรงนี้จะเป็นแบบ SATA นะครับ ความยาวสูงสุดที่ใส่ได้ของทั้ง 2 ตัวก็คือ M.2 2280 นั่นเอง ต่อมาก็คือการ์ด Wi-Fi นะครับ อยู่ตรงนี้ด้านซ้าย เป็น Intel AX 200 เรียกได้ว่าสุดแล้วนะจุดๆนี้นะครับ รองรับ Wi-Fi AX ความเร็วสูงสุด 2.4 กิกะบิต ดังนั้นใครที่บอกว่าใช้เราเตอร์ Wireless AX อยู่เน็ตบ้านกิกะบิต เครื่องนี้นะครับ รับ Wi-Fi ได้เต็มความเร็วกิกะบิต แบบไม่ต้องอัปเกรดอะไรกันเลยนะครับ ในส่วนสุดท้ายที่อยู่ด้านล่างตรงนี้ใหญ่ๆ ของเครื่องตรงนี้นะครับ คือแบตเตอรี่นั่นเอง แน่นอนนะครับที่เขาบอกว่าอยู่ได้ 20 ชั่วโมง แล้วผมใช้ได้แล้วมันอยู่ได้ 16 ชั่วโมงเนี่ยจะเห็นว่าแบตเตอรี่มันใหญ่ครึ่งเครื่องไปแล้วนะครับ แบตเตอรี่มีความจุ 73 วัตต์อาว เรียกได้ว่าเยอะกว่าโน้ตบุ๊ก gaming หลาย ๆ เครื่องอีกนะครับ ส่วนอันเล็ก ๆ ข้างแบตเตอรี่ตรงนี้ก็คือลำโพง 2 ตัวของเราที่ผมเพิ่งบ่นไปนั่นเองนะฮะก็แน่นอนครับมันเล็กแค่นี้เองนะครับ จริง ๆ ก็อยากจะให้เขาขยายให้มันใหญ่กว่านี้หรือแบบว่า เลือกดอกลำโพงเลือกอะไรที่มันดีกว่านี้เพราะแบบมันดีทุกอย่างแล้วอะยกเว้นลำโพงจริงๆนะครับสุดท้ายเรามาสรุปกันดีกว่าว่าเจ้าตัว Level 51 Shizen ตัวนี้เหมาะกับใคร อย่างแรกเลยคือเหมาะสำหรับคนที่ต้องการเครื่องน้ำหนักเบา 990 กรัมนะฮะเบาๆ พกไปไหนง่ายๆแบบนี้ แล้วก็คนที่ต้องการแบตเตอรี่นานๆนะ10 กว่าชั่วโมงโดยที่ว่าไม่ต้องใช้อะแดปเตอร์ออกนอกบ้านยาวๆได้แบบนี้ แล้วก็ยังคงความแรงไว้ในระดับหนึ่งอยู่นะครับความลื่นมาเต็มแต่ความแรงก็ตามพลังของ CPU ไป ก็ประมาณนี้สำหรับเจ้าตัว Notebook Level 51 เครื่องนี้ และถ้าใครดูมาถึงจะจบคลิปแล้วนะครับ ลองดูในคำอธิบายวิดีโอนะครับ ผมมีส่วนลดมีอะไรแจกอยู่สำหรับคนที่สนใจจะซื้อเครื่องจากทาง Level 51 นะครับ ลองเข้าไปดูกันได้นะครับผมจะเขียนไว้ในคำอธิบายวิดีโอนะครับสำหรับวันนี้อย่าลืมติดตามรายการแดงปลาสวรรค์ได้ที่ Facebook YouTube Twitch แดงปลาสวรรค์ redfishheaven search เข้าไปได้เลยสำหรับวันนี้แดงปลาสวรรค์ สวัสดีครับ ประกอบกลับก่อน